ผมจะมารีวิวเจ้าตัว USB Charger นะครับแบบ 2 พอร์ตของยี่ห้อ GAZIO นะครับ ตัวเนี้ยผมนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ จริงๆก็นำเข้ามาหลายรอบแล้ว นะครับ แต่บางคนยังไม่เคยเห็นว่าแกะกล่องมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเลยครับ เปิดกล่องออกมาฮะ ก็จะเจอด้านในก็จะมีอุปกรณ์ให้ตามภาพ นะครับ ก็จะมีชุดกล่องคุมกระแสไฟนะครับ มีเทปโฟมกันรอย แล้วก็จะมี cable tie ให้ นะครับ จากนั้นเริ่มแกะดูกันเลย นะครับ ก็จะเห็นด้านหน้าของ USB port นะครับ ตัวเนี้ยจะขนาดที่ 23 มิลนะครับ แล้วก็สูง 33 มิล ก็จะเป็นขนาดของ Revo และ New Fortuner จะสามารถใส่ใน Altis ปี 14 แล้วก็ Vios Yaris ได้นะครับ ขนาดช่องก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดำเงา แล้วก็จะมีร่องสีขาวตัวเนี้ย มันเอาไว้เรืองแสงนะครับ ที่ชุดสายก็จะมีชุดสาย Y socket นะครับเอาไปเสียบหลังที่จุดบุหรี่สายเดิมของตัวรถก็เสียบเข้าทางนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสายเดิมตัวรถแล้วก็เสียบเข้าไป อีกทางนึงเราก็เสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่ของรถด้านหลังนะครับ ในแต่ละรุ่นมันก็จะเป็นการดึงไฟเข้ามานะครับ ชุด Y socket ออกแบบมาเพื่อการเลี่ยงการตัดต่อสายไฟนะครับ เมื่อเห็นอุปกรณ์ตามภาพแล้วเราก็จะลองประกอบดูนะครับ ผมก็จะเอาชุดหัวมันเสียบเข้าที่กล่อง ด้านหนึ่งนะครับ ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟนะครับ เนื่องจาก USB ตัวเนี้ย ทั้งหมดมัน 4.2 แอมป์แรงดันไฟนะครับ 4.2 ก็จะสามารถปล่อยไฟออกได้ช่องละ 2.1 อันนี้คือแม็กซ์สุดของต่อช่องนะครับ มันก็จะไปขึ้นอยู่กับว่า อุปกรณ์ที่เราเอาไปชาร์จนั้นน่ะ มันกินไฟเท่าไหร่อย่างเช่น ถ้าเราเอาพวกนาฬิกาของ กามินมันจะกินแอมป์น้อยมากนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปตัวกล่องเนี่ย มันก็จะปล่อยกระแสไฟตามความต้องการของอุปกรณ์นั้น ซึ่งมันจะไม่ได้ปล่อยออกมาทั้ง 2.1 การที่รับกระแสไฟมากเกินไป แรงดันไฟมากเกินไป มันก็จะส่งผลต่ออุปกรณ์ของเรานะครับ มันก็จะลดอายุการใช้งานลงไป เนื่องจากมันรับแรงดันไฟเยอะเกินไป อันนี้คือความฉลาดของอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานของทางญี่ปุ่นเขานะครับ จากนั้นเราก็เอาอีกปลายด้านหนึ่งเสียบเข้าที่กล่อง แล้วก็เสียบปลั๊ก ตัวรถเสียบกลับเข้าไป ส่วนตัวเทปเขาอ่ะเขาก็ให้เรามาเพื่อที่จะพัน รอบตัวเนี้ย เพื่อ ลดแรงกระแทกเวลาเราเก็บเข้าไปนะครับ อันนั้นคือหลังจากติดตั้งเมื่อเราเสียบปุ๊บ ไฟก็จะเรืองแสงขึ้นมา ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ สว่างแล้วก็ไม่ได้แยงตาอะไรนะครับ เวลาเรานำอุปกรณ์มาเสียบชาร์จ ตัวมันเองมันจะเปลี่ยนสีได้ สวยงามมากครับตัวนี้